สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ
เข้าข้อครับผม
สวยงามนะครับวันนี้ตามหน้าปกนะครับวันนี้คือ
อ่าฮะ ครับ Pan Balancer Touch X
Pan T5 แล้วก็ Flyknit
T5 แล้วก็ Flyknit ครับผม
ถ้าเทียบง่ายๆคืออันนี้ตัวท็อปเป็น T5 Flyknit ก็คือรองท็อปลงมา
ครับ ตัวรองหน่อยครับผม
แต่ก็เป็น T5 เหมือนกัน
ครับ
นะครับไปก่อนอื่นก็ก่อนไปชมก็ขอขอบคุณร้าน Junction Sport อีกเช่นเคยนะครับอีกแล้วที่โอ้โหใจดีให้เรามารีวิวให้
ครับผม วันนี้มาให้มาสองคู่เลยนะสองคู่สองรุ่นเลย
ใช่ ดูเต็มๆไปเลยว่าเอ้ยจะตัดสินใจซื้อแบบไหนดีนะครับอ่ะเปิดพร้อมกันไปเลย
อ่าครับ
unbox พร้อมกันเลยไป
อ่า โอ้โห
คือด้านที่อยู่ฝั่งผมเนี่ยกล่องมันจะใหญ่กว่าก็คือตัว T5 นะตัวท็อปเลยนะ
ครับอันนี้เป็นตัว Flyknit นะที่ผมถืออยู่
ครับ
นี่
สิ่งที่มีเหมือนกันก่อนนะใบ cer ก่อนนะใบ cer พี่อุ้มนะ
ครับผม
มีถุงผ้าถูกไหม
ครับของผมมีถุงผ้า
อันนี้ก็มีถุงผ้า
อ่า
เหมือนกัน แต่ที่ไม่มีฝั่งคุณไม่มีเสื้อยืด
ก็คือ เสื้อยืดไม่มีนะมีแค่ใบเซอร์กับถุงผ้า
ถ้าท็อปก็จะมี คือถ้าเห็นใครใส่เสื้อยืดตัวนี้ก็รู้เลยว่าเอ๊ะคุณจัดตัวท็อปมา
เออ ครับ
นะครับ
นี่
อ่ะ
มา
ถึงข้างในเดี๋ยวเราจะดูพร้อมกันไปอย่างละข้างนะ
ได้เลย
จะได้เทียบกันไปเลย
ได้เลยเดี๋ยวขอเอารองเท้าออกมาก่อน
ครับเดี๋ยวขอรองเท้าออกก่อนอ่ะมาแล้ว
ครับผม นี่
ด้านนี้เป็น
T5 ด้านนี้เป็น Flyknit
อ่ะก็ท็อปลองท็อปแล้วกันนะฮะ
ครับผม ครับผม
จุดแตกต่างเรามาดูเรื่องของความแตกต่างระหว่างท็อปกับรองลงมาหน่อยดีกว่า
ครับผม
เราจะได้เหลืออย่างละข้างแล้วกันนะจะได้หยิบจับง่าย
อ่ะ อันแรกที่แบบเห็นด้วยตาเปล่าแวบแรกเลยก็คือเชือก
ๆครับ
นี่ เชือกตัวนี้ก็จะเป็นเชือกสีส้ม
อืม อืม
ล้วนๆเลยล้วนๆ
ใช่
ใช่ ส่วนตัว T5 เนี่ย ตัวท็อปก็จะเป็นเชือกสีส้ม แล้วก็มีแซมดิ้นทองเข้าไปหน่อย
เป็น glitter คล้ายๆอย่างนั้นนะอยู่ในลายเชือกนะครับ
เออ เป็นดิ้นทองอยู่ในลายเชือกนะครับ
นะฮะประมาณนี้
อย่างที่สองก็คือขอบด้านข้าง
ขอบนี้
นี่
นี่
ขอบของตัวรองเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงิน
ครับ
สีน้ำเงินตามกับไอ้นี่เลย
ชุดพื้นไปเลย
ชุดพื้นไปเลย ส่วนของตัวท็อปฮะ
ก็เป็นขอบส้ม
ครับผม
นี่ ก็ดูออกอะถ้าใครไว้ดูไงสมมติว่าเอ้ยหมอนี่แม่ท็อปเลยขอบส้มมาเลย
ไอ้ตัวท็อปเลยใช่ขอบส้ม
แม้คุณจะไปเปลี่ยนเชือกมี glitter
นี่ขอบส้มนะครับ
แยกตรงนี้ <laughs> แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เด่นๆเลย
<laughs> ครับนี่เห็นได้ชัด
ก็คือชุดปุ่ม
ใช่เลย
ครับ
ชุดพื้นเดียวกันนะ แต่แค่ ปุ่ม
วัสดุ ตรงปุ่ม
วัสดุตรงที่ปุ่มคนละสีคนละวัสดุ
อันนี้จะเป็นสีใสตัวนี้ก็จะเป็นสีขุ่นสีส้ม
สีส้มนะส้มทึบไป
อ่ะ งั้นผม
ไม่ใสครับผม
ขอยกออกไปหนึ่งข้างแล้วกันคุณยกออกไปข้างมา
ครับผม นี่คุณข้างอะไรข้างขวา
โอเค
ไป สำหรับ upper นะฮะ
ครับ
นี่สองตัวนี้จริงๆดูด้วยตาเปล่าก็น่าจะไม่ต่างนะ
ใช่เมื่อกี้เรานั่งพิจารณามาสักพักหนึ่ง
ก็คือเทคโนโลยีของเขาก็บอกว่าเป็นเทคโนโลยีนี่
ไม่ต่างกัน ครับ
Dynamic Skin
เหมือนกัน
ใช่
ก็คือเป็นเหมือนตัวผ้าใช่
มันเคลือบ อ่ะฮะ
ก็คือถ้าคุณสังเกตมันจะเหมือนเป็นผ้าถักแล้วเคลือบด้วย
ด้วยเนี่ย
วัสดุเขาใช่
ยาง วัสดุเห
มันจะเป็นฟิล์ม
มือนยางเหมือนฟิล์ม
ถ้าตามข้อมูลที่แพนบอกมาก็คือเป็นฟิล์มเคลือบ
ครับ
เดี๋ยวเราถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับเพราะว่ามันลายอย่างเงี้ยอย่างฝั่งส้มเงี้ยคุณจะเห็นชัดเจนว่า
อืม
มันเป็นลายผ้าอยู่ข้างใน
ใช่
แล้วเคลือบฟิล์มเข้ามา
อ่าฮะ
นะฮะ ส่วนไอ้ตุ่มๆอะไรเนี่ยก็ตามนั้นนะฮะเอาไว้สัมผัสลูกบอลนะ
ครับ
มันเหมือน feel แถบปั่นนะ
อือฮึอือฮึนี่เพิ่มแบบ texture ในการสัมผัสลูกฟุตบอลเพิ่มมากขึ้น
ใช่ ก็คือเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเคลือบด้วยฟิล์มที่บอกนี่คือ
ใช่ อ่าฮะ
Dynamic Skin ของเขา
ครับ
นะครับส่วนตัวนี้
อ่าฮะ
ข้อตรงนี้นะฮะผ้ายืดเนี่ย
อืม
เทคโนโลยีที่เรียกว่า
ก็คือ
Knit Fit
Knit Fit อืม เนี่ยอันเนี้ยผมอ่ะกำลังสังเกตอยู่ว่ามันคือถักทั้งรองเท้าด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจถ้าดูจากเนี่ย
ตาเปล่าอ่ะ
ดูจากตาเปล่าเหมือนรองเท้าทั้งตัวเนี่ยมันถักด้วย Knit Fit
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เคลือบด้วย Dynamic Skin
ใช่
อีกชั้นหนึ่ง
คือถ้าเป็นข้างซ้ายก็จะเห็น T5 นะแต่ข้างด้านรองเท้าด้านขวามันจะ
อ่า
flip กลับนะเห็นไหม
ก็จะเป็น 5T
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะ flip กลับกัน
ครับผม
สองข้างหมายถึงว่า
นี่
ซ้ายกับขวา
อือฮึ
นะครับประมาณนี้
ครับ
เราไปดูข้างเท้าด้านในไหมฮะ
นี่ นี่
ขอโทษทีข้างผม
ก็จะเป็นสีเทานะ
ครับ
เหมือนกัน ทั้งสองรุ่น นี่ Dynamic Skin สีเทา
แต่
T5
ไอ้ตุ่มๆเนี่ย แถบมันจะเรียงตัวต่างจากข้างเท้าด้านนอก
อืม ครับผม
นะฮะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแล้วกันนะ
ใช่ใช่
ข้างเท้าด้านในก็จะเรียง
ก็คือข้างเท้าด้านในอะตุ่มมันจะถี่กว่า
ใช่
มันจะถี่แล้วก็ เรียกว่าเรียงกันเป็นแนวถี่เลยทั้งผืนเลยอะของข้างเท้าด้านในนะ
ครับ เราจะ
ครับผม
ด้านนี้ก็จะเขียนว่า Dynamic Skin
Dynamic ครับผม
แล้วก็ช่วงท้ายก็จะเขียนว่า Balancer Touch X นะ
ครับ
นี่ตรงนี้เอาไปดูข้างเท้าด้านนอกสักหน่อยฝั่งส้มนะ
นี่ นี่ ก็จะมีปุ่มๆเหมือนกันแต่นี้ก็ปุ่มก็จะ
ครับ ห่างหน่อย
ห่างหน่อยแล้วก็เป็นเส้นตรงลงไปนะฮะ
ด้านท้ายก็จะเป็นนี่ครับ T5 แล้วก็นี่โลโก้แพนนะ
ครับ นี่โลโก้แพน
อ่ะไปดูเกาะส้นกันสักหน่อย
ครับ
นี่เหมือนกันนะ
ครับผมนี่ เหมือนกันเลยโลโก้แพนแล้วก็แพนนี่
แพน นะครับ นี่ อ่ะ
อ่า
พูดถึง knit ตัวด้านบนหน่อย
ครับผม
ตรงตูรูร้อยเชือกต่างกันไหมสองตัวนี้
อือฮึ ไม่ต่าง
ไม่ต่างเนาะ
ไม่ต่างฮะ
ต่างแค่เชือกนะแบบที่เราบอกนะฮะลายเชือกนะ
ใช่ต่างแค่เชือก
วัสดุอะไรตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย มาดู soft สักหน่อย
ครับ
นี่ Soft นะครับตัวนี้
นี่เหมือนกันฮะ
เหมือนกันเหมือนกัน
พื้นด้านหลังก็เหมือนกัน
เทคโนโลยีเดียวกัน
ไปดู
มาดูไฮไลท์ ชุดปุ่ม อันนี้คือ 1 จุดที่แตกต่างกันอีกนะฮะที่เราบอก
ก็คือ
ถ้าปุ่มใสก็จะ top
ครับผม
ส่วนปุ่ม
ส้ม
ส้มก็จะรอง top นะ
ครับ
ลงมา
ตัวนี้ก็จะเป็น balancing frame นะก็คือ
ชุดพื้น
ชุดพื้นเดียวกัน แต่แค่เปลี่ยนแค่ปุ่ม
เทคโนโลยี balancing frame เอาจริงๆเป็น
ครับ
ถ้าตามที่ข้อมูลแพน
อือฮึ
บอกมาเป็นรองเท้าประเภทไหน
ก็เป็นสาย speed control
ครับ
โอ้โหได้ทั้ง speed ได้ทั้ง control เลยนะ อ่าฮะ
เรามาดูตัวปุ่มมันสักหน่อยดีกว่า
ครับ
คุณจะเห็นว่าข้างเท้าด้านในมันจะเป็นเหมือน
ปุ่มกลม
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
ใช่ไหมเนี่ย
อืม
หกเหลี่ยม
ใช่
ที่อยู่ด้านในทั้งหมดเป็นหกเหลี่ยมหมดเลย
เนี่ย อันนี้คือเท้าซ้ายคือ
ข้างเท้าด้านในเป็นหกเหลี่ยมหมด
ข้างเท้าด้านในหกเหลี่ยม
ส่วนด้านนอกก็จะเป็น
เขี้ยว
ใช่
เหมือนเป็นแบบสามเหลี่ยมอ่ะ
ครับ
ครับผม ทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่ปลายเท้าจน
ใช่
จนส้นเท้าเลยนะ
คือแบ่งอย่างละครึ่งไปเลย
ใช่
แล้วก็จะมี 2 ขีดนี้มา
ตรงกลาง
มาเสริมตรงนี้ความ
ตรงฝ่าเท้า
สมดุลด้านนี้
ครับ
นะครับ ผมว่านะ มันยืดหยุ่นอยู่นะ
ครับผม
เนี่ยโอเค ผมไม่กล้างอเยอะ
ได้งอเยอะ
แต่มันงอได้มันงอได้ มันยืดหยุ่นอยู่ตัวนี้ ราคานะครับ แจ้งก่อน
ครับ
ตัวท็อปเนี่ย Balancer Touch X T5 เนี่ย
อือฮึ
ตัวท็อปนี่อยู่ราคาเต็มจริง ๆ อยู่ที่ 6,500
ครับผม
ถูกไหม
ส่วนตัว Flyknit นี้ก็อยู่ที่ 3,590 บาท
ครับ
ราคาต่างกัน 3,000 บาท
ผมว่านะ ส่วนใหญ่อะคนซื้อไปอะมักจะมีปัญหาเรื่องไซส์
อือฮึ
บางท่านอาจจะเราไม่รู้อะส่วนใหญ่แล้ว ตอนแรกมันต้อง pre-order ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมส่วนใหญ่ซื้อไปก็หลวม
อ่า
เพราะว่ามัน over ไง
ครับ
แต่ถ้าคุณแบบอยากได้ แล้วอยากได้ความชัวร์ก็ไปลองที่ Junction Sport ได้เลย
ได้เลย
ครับ
สายไหมอเวนิว
ไปลองได้มีของนะ มีทั้ง 2 รุ่นเลย
ครับ
ทั้งท็อปแล้วก็รองท็อปนะครับลองไปดู
ใช่
วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ
ครับ
อาจจะมีผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไปด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็หอมปากหอมคออีกเช่นเคย
ครับ
นะครับยังไงก็ลองไปหาจับจองดูที่ร้าน Junction Sport เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะ
ครับผม
ครับติดต่อเขาได้เลย ก่อนจากกันก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยแล้วกันนะฮะวันนี้เขาต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ